เข้ามาเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันไม่ได้ แล้วผมประเมินว่ามันถ้าถ้าเรากลายเป็นที่พักพิงใหม่แห่งใหม่ของ คนทั่วไปผมก็ต้องออกมาตรการเป็นธรรมชาติแล้วเป็นความยากมากขึ้นนะ ยิ่งปิด แต่ถ้าเราไม่ปิดเลยนะเราเปิดโอเพนแบบนี้เรามีความเสี่ยงสูงแต่นั่นเป็นเรื่องของชายแดน และชั้นในเราแข็งให้ได้ แข็งแต่วันนี้ นี่ยังไม่สิ้นผมก็ ตั้งกะว่าดีใจนะอย่างน้อยฉลองวันที่หนึ่งมิถุนาไว้ ผมอ่านแค่สองบรรทัดเนี่ยผมวิเคราะห์ไปไปได้ลึกเลยผมก็จะเป็นลูกของผอ
ของประเทศไทยนะครับณวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม เอ่อ สี่นะครับ ผู้ป่วยรายใหม่วันนี้นะครับ รวม
ขณะนี้อยู่อันดับที่ แปดสิบสาม ของโลกนะครับ มีผู้ป่วย confirm หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พันสามร้อยเจ็ด รายนะครับ เมื่อวานมีผู้ป่วยรายใหม่ สี่พันห้าร้อยยี่สิบ นนทบุรีครับ หกพันเจ็ดร้อย ครับ อันดับสี่ สมุทรปราการ หกพันหกร้อย
ของไลน์ก็ เริ่มเดือนใหม่ก็สตาร์ทที่เลขสองนะ แล้วผม เอ็ม ซี ผมนึกว่า M พิมพ์ผิดเป็น เอ็ม จี ทำไมต้องบอกโฆษณารถยี่ห้อ เอ็ม จี ที่เราจะทำให้เรากังวลกลัว กลัวแพนิคกลัวนู่นนี่นะพังงานะ อย่างที่อย่างที่คุณหมอเตือนสติผมนะ ผมอ่านท่านรายงานมาสองสามประโยคเลยนะผมมองไป ไกลอ่ะ ทีนี้ทีนี้ของศึกษาเนี่ยท่านไปดูผมวันนี้ผมไม่มีอย่างอื่นที่จะคิดออกนะ นอกจากผมว่า
สี่จุดหนึ่ง ครับ การเฝ้าระวังโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในเรือนจำครับ มีอยู่ สอง ประเด็นครับ ประเด็นที่หนึ่ง เรื่องของ
มันเป็นธรรมชาติแล้วเป็นความยากมากขึ้นนะ ยิ่งปิด แต่ถ้าเราไม่ปิดเลยนะเราเปิดโอเพนแบบนี้เรามีความเสี่ยงสูงแต่นั่นเป็นเรื่องของชายแดน และชั้นในเราแข็งให้ได้ แข็งแต่วันนี้ นี่ยังไม่สิ้นผมก็ ตั้งกะว่าดีใจนะอย่างน้อยฉลองวันที่หนึ่งมิถุนาไว้ แล้วผมประเมินว่ามันถ้าถ้าเรากลายเป็นที่พักพิงใหม่แห่งใหม่ของ คนทั่วไปผมก็ต้องออกมา